ทาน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 ทา
และนี่ก็คือมะยงชิด
น มะยงชิด ฟุบ
ที่เราสั่งมา
จากสุโขทัย ช่วงนี้เป็นช่วงมะยงชิดนะคะ แล้วก็มะยงชิดพันลูกเท่าไข่ไก่ของสวนแม่ย่าที่ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วเอนจอยพี่บอยไปเที่ยวสวนมะยงชิดแม่ย่าที่สุโขทัยนะคะรอบนี้ พี่บอยไม่ยอมพาไปเอนจอยก็เลยเจ็บใจก็เลยสั่งมาออนไลน์เลยเขามีขายแบบเนี่ยค่ะส่งแบบออนไลน์มาแบบนี้เลย มีหลายขนาดด้วยนะแต่ว่าจริงแล้วอ่ะจริงๆแล้วเขามีไซส์ตั้งแต่ ไซส์เล็กสุดคือหนึ่งร้อยจนไปถึงไซส์ใหญ่สุดเท่าไข่ไก่คือสามร้อยนะคะแต่ว่ารอบนี้ Enjoy ได้มาไซส์แบบเกือบจะใหญ่แล้วนะคะเพราะว่า รอบนี้เขาเก็บมาแค่อันนี้คือไซส์สองร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งกิโลนะคะแต่มีไซส์ใหญ่กว่านี้แต่ว่าครอบนี้เอ่อหมายถึงว่ารอบนี้เขาไม่มีก็เลยสั่งไซส์ใหญ่สุดในรอบนี้ก็คือสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวถ้ารอบไหนมีสามร้อยเดี๋ยวจะสั่งมาให้ดู แล้วก็ไซส์ที่ Enjoy สั่งมานะคะรอบนี้คือไซส์นี้ ไซส์นี้ <coughs> ไซส์สองร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาไซส์ที่เป็น เดี๋ยวก่อนนะคะดู
คือไม่ได้สั่งมาไซส์เดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สั่งอีกไซส์หนึ่งมาด้วยนะครับก็คือไซส์ที่เป็น
ใช่ค่ะ ไซส์สองร้อยบาทโลละสองร้อยบาทนี่ค่ะ
สองร้อยบาทอ่ะโหใกล้เคียงมากเลยราคา
ใช่ค่ะก็ต่างกันนิดหน่อย
แล้วเราสั่งมาสาม
เนี่ยค่ะก็ต่างกันนิดหน่อยค่ะ
อันไหนสองร้อยสองร้อย
เนี่ยค่ะสองร้อยและนี่คือสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเขาแบบ
อืม
คิดว่าห่อสีแดงมาค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าลูกมันต่างกัน
อืม
แต่ก็ต่างกันนิดหน่อยนะคะแบบต่างจริงๆต่างกันไม่มาก เอ่อหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามะปรางกับมะยงชิดมันต่างกันยังไงนะ
ทำไมมันแพงครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้ามะปรางเนี่ยรสมันจะหวานใช่ไหมใครที่แบบว่าชอบรสชาติแบบหวานไปเลยเนี่ยก็อาจจะชอบกินมะปรางนะคะเพราะว่ามะปรางรสชาติมันจะหวานแล้วก็สำหรับ Enjoy นะคะโดยส่วนตัว Enjoy รู้สึกว่าความหวานมันจะเป็นแบบหวานจืดๆแต่ว่ามะยงชิดเนี่ยมันจะหวานแบบ กลมกล่อมหวานอมเปรี้ยวรสชาติแบบจัดจ้านนะคะไม่ได้แบบหวานอย่างเดียวแต่ว่ามีเปรี้ยวผสมด้วยรสชาติดี นี่ค่ะ ย่า แบบนี้นะคะ ฟุบให้ดูนะคะสิ่งที่ Enjoy ส่งมาสั่งมานะคะเฮ้ย Enjoy เอาใส่ถ้วยดีกว่าอยากให้ทุกคนเห็นแบบนี้มันอาจจะมีโฟมที่กันกระแทกมานะคะ มันอาจจะเลยแบบทำให้เราเรามองเห็นลูกไม่ชัดนะคะ Enjoy เนี่ยสั่งมา วันหนึ่งใช่ไหมอีกวันหนึ่งเขาส่งแบบว่าสองวันได้เลย แล้วก็สภาพยังดีอยู่เดี๋ยวหาอะไรมาใส่จะได้เห็นลูกมันชัดๆ และนี่ค่ะ จริงๆแล้วในที่สุโขทัยเขามีหลายสวนนะแต่ว่ารอบนี้ Enjoy เคยไปสวนนี้ก็เลยสั่งจากสวนนี้นะคะมะยงชิดพันธุ์แม่ย่าสุโขทัย เนี่ยค่ะ คือจริงๆใครที่ไปเที่ยวสุโขทัยตอนนี้นี่คือแบบ อิจฉาเลยอ่ะ นี่ Enjoy แบบเอารวมๆกันเลยนะคะ ทั้งโลละสองร้อยแล้วก็โลละสองร้อยห้าสิบ แต่ Enjoy คิดว่า Enjoy ดูดูออกอ่ะ เพราะลูกมันต่างกัน ถึงจะต่างกันไม่มากแต่ก็ต่างกันนิดหน่อยนี่คือสองร้อยห้าสิบ ลูกสองร้อยห้าสิบมันจะแบบใหญ่โตอ่ะใหญ่โต ขึ้นมา สองร้อยก็จะลูกเนี่ย น้อยหน่อย แต่ก็ ไม่น้อยมาก ใหญ่กว่ามะปราง มะปรางหวาน มะยงชิดหวานอมเปรี้ยว นี่ค่ะ นี่คือทั้งหมดสามโลนะคะ
นะครับใส่มันให้หมดครับ หมดยังครับ
ดูสิ
ยัง
ยังครับ
ยังไม่หมดครับ
ดูสิว่าสามโลจะได้ขนาดไหน ลูกเล็กกับลูกใหญ่ปนกันนะคะ นี่ อันนี้คือสองร้อยค่ะ คือถ้าเราไม่มีลูกใหญ่มาเทียบเราก็จะรู้สึกว่ามันแบบโหก็ลูกใหญ่แล้วนะสองร้อยเนี่ย น้ำลายไหลเลยเอาออกไปก็น้ำลายไหลไปอะ จำรสชาติอะ
คือเราเคยไปกินที่สวนนี้
ใช่
อร่อยมากครับ
อร่อยมาก ใช่ แล้วลุงเจ้าของสวนก็ใจดีมากเนาะพี่บอยเนาะ
ใช่
โหยังจำได้เลยเหตุการณ์ในปีนั้นที่เราไปแล้วแบบว่าพายุถล่มสวนมะยงชิดของคุณลุงเขาโห แล้วคุณลุงก็เลยแบบพาเราไปที่สวน แล้วก็ ให้สอยกินเองเลยตอน เพราะว่าปีนั้นมันแบบว่าลูกมันแตกจริงๆมันไม่ได้แตกมากเลยนะ แต่คุณลุงแบบไม่ยอมขายบอกว่าอู้คุณภาพมันแบบไม่ได้ก็เลยไม่ขาย ปีนั้นเราเลยแบบได้กินฟรีแล้วจน ก็ยังประทับใจมา
แต่ขณะที่คุณลุงบอกว่าลูกมันแตกยังอร่อยเลยครับลูกมันยังดีอยู่เลยครับ
ใช่ หมดแล้วนะคะ เรียบร้อย
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วค่ะโอ้เกือบเกือบเกือบไปแล้วเหลือลูกหนึ่ง
เออ นี่ครับคือทั้งหมดสามกิโลของเรา
สามกิโลของเรา นี่ค่ะ
อืม อุ้มหน่อยครับ ให้ดูว่ามันใหญ่ขนาด
ทาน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 และนี่คือมะยงชิด จากสุโขทัยนะคะ โลละสองร้อยห้าสิบแล้วก็โลละสองร้อยปนกันรวมทั้งหมดนี้สามกิโลนะคะ อืม สุดยอดไปเลยค่ะ สุดยอดไปเลยอ่ะ เนื้อมันเยอะมากเลยอ่ะ อืมน้ำลายไหลเลยอ่ะ น้ำลายไหลตั้งแต่เอาออกจากกล่องอ่ะ เดี๋ยวจะคว้านให้ดูด้วยนะ จะได้ดูว่าเม็ดมันแบบว่า เล็กใหญ่ขนาดไหน เอาใหม่ ควานพิธี ก็ไม่เชี่ยวชาญในการควานเท่าไหร่นะคะ นี่คือ ควานสักสามลูกแล้วก็จะกิน ทำลูกเล็กบ้าง ลูกที่โลละ สองร้อย นี่นะลูกเราสองร้อย อืม มาจ้า นี่จ้า นี่จ้า อืม ชิมมันไหนก่อนดีเนี่ย นี่ก็คือมะยงชิดที่ Enjoy ปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยพอปอกแล้วเห็นความแตกต่างนี่คือโลละสองร้อยนะคะ และนี่คือสองอันนี้คือโลละสองร้อยห้าสิบนะคะ ลูกก็จะ โตกว่าหน่อยนึง น้ำลายแอบไหล Enjoy คิดว่ารสชาติเนี่ย น่าจะไม่ต่างกันมาก เดี๋ยวลองชิมก่อน อืม อืม อร่อยแบบมะยงชิด มีหวาน มีเปรี้ยว อืม รสชาติแบบ เรียกว่าอะไรนะ มีรสชาติที่จัดจ้านอะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยว Enjoy ลองกินแบบโลละสองร้อยห้าสิบเลยนะคะ กินทีเดียวเลย อืม อืม Enjoy ว่ารสชาติไม่ต่างกันมาก เรียกว่าไม่ต่างกันเลยดีกว่า Enjoy หาข้อแตกต่างของรสชาติของไซส์สองร้อยกับสองร้อยห้าสิบไม่ได้ เพราะว่ารสชาติมันเหมือนกันเลยทีเดียว แต่ว่าแตกต่างกันแค่ลูก ใครชอบกินลูกใหญ่ก็ซื้อโลที่เป็นลูกใหญ่ แต่ว่าใครยังไม่เคยมีประสบการณ์กินมะยงชิด ที่สุโขทัยเนี่ย แนะนำให้สั่งลูกใหญ่เท่าไข่ไก่มาลองชิมสักหนึ่งกิโลนะคะ มันแบบเต็มปากมากเลย แต่ว่าสองร้อยห้าสิบนี่สำหรับเอนจอยก็โอเค อร่อยชอบฮ่าขอตัวไปกินมะยงชิดก่อนนะ และถ้าเพื่อนๆอยากกินมะยงชิดจากสุโขทัยแบบ Enjoy แบบนี้นะคะ ก็แนะนำว่าไปสั่งได้ที่สวนมะยงชิดพันแม่ย่านะคะ Enjoy สั่งจากสวนนี้เพราะว่าเคยไปเที่ยวที่นี่ก็เลยสั่งจากสวนนี้นะคะ ก็มีกันตั้งแต่ราคาหนึ่งร้อยบาทจนไปถึงสามร้อยบาทที่ลูกใหญ่เท่าไข่ไก่แบบนี้เลยนะคะ ก็สั่งแบบนี้แล้วเขาก็จะคิดค่าส่งต่างหากนะคะ ก็ใครสนใจก็ไปสั่งได้ที่ เฟซบุ๊ก สวนมะยงชิดพันแม่ย่าจังหวัดสุโขทัยค่ะ อืมปีน้ำลายจะไหล โอ้ อร่อย อืม อืม หนูรู้แล้ว เดี๋ยวหนูลองถ่าย ให้พี่ถ่ายแล้วหนูลองกินให้หมดตะกร้าเลยดีไหม
<laughs> ให้พี่กินบ้างดี
อืม หนูกินเป็นหน้าที่กินให้หมดตะกร้าเลย